คลาดเคลื่อนไป แต่ อาการปิดของมันการแสดงปัจจัยปิดนี่มันอยู่ข้างในครับ เราเราขอให้นึกว่า ในขณะที่เราดูทีวีที่บ้าน นั่งอยู่กับใครหลายคนเนี่ย ทีวีนั่นเหมือนอารมณ์ของพวกเราสหชาติบุคคลที่นั่งอยู่ด้วยกัน แต่ละคนเนี่ยทอดสายตาเพ่งไปที่นั่นเพื่อจะรู้อะไรเป็นอะไรเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็มีคนหนึ่งดูไปมันก็ส่งเสียงเจี้ยวจ้าวไปหมาเห่าบ้างอะไรบ้างนะเอาเป็นว่าใครคนหนึ่งมันมันไม่สนใจดูมันเที่ยวเจียวจ้าว ผลจากพฤติกรรมที่เขากระทำเนี่ย เขาทำลายการรู้อารมณ์ของทุกๆคนที่นั่งอยู่นั้น โดยที่เขาไม่ได้เอาอะไรไปปิดจอทีวี แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงออกเนี่ยมาทำให้การดูทีวีของเรานั้นเกิดการหละหลวม เกิดการรู้บ้างไม่รู้บ้างผิดพลาดคลาดเคลื่อน นั่นไอ้ตัวโมหะเนี่ยเวลามันมันมันบังตาเนี่ยมันบังอยู่ข้างใน แต่เพราะว่าจิตเจตสิกนั้นมันมุ่งไปจับที่อารมณ์ มุ่งรู้ที่อารมณ์ มันกวนข้างในแต่ว่ามันมีผลไปถึงการรับรู้ข้างนอก เหมือนกับกวนที่ตัวแต่ว่ามีผลไปถึงการรับรู้ข้างนอก แล้วเวลาเราพูดโทรศัพท์มีใครมากวน เนี่ยเขาก็ไม่ได้มา ตัดสายโทรศัพท์โทรศัพท์อะไร แต่ว่าไอ้พฤติกรรมรอบๆตัวเรานะทำให้การรับรู้ของเราเนี่ย เสียหายไป เราก็เรียกว่ากวนอย่างนี้ ดังนั้นไอ้ไอ้ตัวโมหะเวลามันเกิดเนี่ยมันก็มันก็ดูคล้ายๆดูทีวีอยู่ด้วยแต่มันดูแล้วมันพากผิดแปลผิดอะไรทำนองนี้นะทำให้ ไอ้คนที่อยู่ด้วยกันนั้นเกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อน นี่เรียกว่า ปิดบังอารมณ์ ในความหมายที่อธิบายข้างนอกแล้วก็ข้างในอย่างนี้ ก็ความจริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพวกเรานักเพราะว่าหลักพระอภิธรรมนะเขาพูด ถึงสหชาตปัจจัย อยู่อย่างชัดเจนแล้ว ทีนี้ว่าต่อถึง เรื่องที่ปรวาทีเขาจะย้อนถามเรา ในข้อที่เก้าว่า ไม่พึงกล่าวว่าผู้เข้าสมาบัติย่อมยินดีความยินดี รักใคร่ในฌานมีฌานเป็นอารมณ์หรือ เราก็บอกว่าใช่ไม่ควร จะพูดอย่างนี้ในความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจ อ่าเอาอย่างนี้นะ ไม่ควรจะกล่าวอย่างนี้ ในความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิคือผู้เข้าสมาบัติอยู่ ในขณะใด ขณะนั้นก็เกิดตัณหาสหรคตอยู่ใน สมาบัตินั้นด้วย ในขณะนั้นเลย แล้วก็ ตัณหานั้น ก็จับเอาฌานนั้นเป็นอารมณ์อยู่ด้วยในขณะนั้นไปด้วยกัน เนี่ยเข้าใจอย่างนี้พูดอย่างนี้ผิดไม่ถูก เมื่อเรา ตอบรับซึ่งมีความหมายปฏิเสธวาทะความคิดของเขา ปรวาทีก็ต้องการจะกระทำ หลักฐาน ในทางความคิดของตัวเองให้เป็นที่ปรากฏ ให้เป็นที่ชัดเจนให้เป็นที่ ที่เชื่อถือได้ ก็จึงได้เอ่ยอ้างถึงพุทธพจน์ที่ทรงตรัสว่า ก็อ่านซ้ำแต่เที่ยวนี้จะอ่านให้จบไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานอยู่เธอยินดีในฌานนั้นรักใคร่ในฌานนั้น และประสบความปลื้มใจด้วยฌานนั้น บรรลุทุติยฌาน ภายในผ่องใสเพราะวิตกและวิจารสงบ บรรลุตติยฌาน บรรลุจตุตฌานอยู่ เธอยินดีฌานนั้นรักใคร่ฌานนั้น และประสบความปลื้มใจด้วยฌานนั้นดังนี้เป็นสูตรมีอยู่จริงไม่ใช่หรือ เราก็บอกว่าใช่พระสูตรนี้มีอยู่จริง แต่เราไม่ได้รับเนื้อความหรือ รับว่าการตีความอย่างปรวาทีในสูตรนี้ถูก ตรงถูกต้อง ต้องตีความหมายใหม่ พุทธพจน์ที่ทรงตรัสถึงเรื่องภิกษุในธรรมวินัยนี้นี่หมายแปลว่า ทรงกล่าวอ้างถึงฌานภายในฌานเนี่ยมีสองครับ ฌานภายนอกกับฌานภายใน ฌานภายนอกนั้นไม่เรียกว่าปาตกะฌาน ไม่เป็นฌานในธรรมวินัยนี้ คือพวกฤาษีชีไพรที่ก็ทำเนี่ย พวกนี้ก็ทำฌานและเอาฌานเป็นที่หมาย ไม่ได้ทำฌานด้วยความสำนึกว่าฌานนั้น ทำเพื่อเป็นประโยชน์เป็นบาท แก่คุณธรรมที่ยิ่งกว่านี้ เหมือนอย่างในทางพุทธศาสนา ฌานภายในนั้นมีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้นมีเฉพาะในสมัยที่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้น แต่ว่าภิกษุที่ทำฌานแม้เป็นภายในแล้ว บางคนก็ทำแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไปตลอดรอดฝั่ง หรือแม้ที่ไปตลอดรอดฝั่ง ก็อย่านึกว่า คนที่รู้จุดมุ่งหมายของการทำฌาน ในพระพุทธศาสนาเมื่อได้ฌานแล้วนะอย่านึกว่า จะไม่มีความกำหนัดในฌาน อันนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดาครับ เหมือนอย่างเราเองเนี่ยเรา ให้ทานแล้วเราก็รู้ว่าทานนั้นไม่ได้เป็นนิพพานไม่ได้เป็นที่หมายสุดยอดสูงสุด เป็นเพียงกรรมบทขั้นเบื้องต้น แต่เราก็ติดฌานเราฟังธรรมะแล้วเราก็รู้ว่าธรรมะที่ฟังเนี่ยมันไม่ได้เป็นสาระในตัวมันเอง เพียงแต่เป็นปัจจัยเพื่ออะไรที่ดีกว่า แต่เราก็ติดผมสอนผมก็ติดท่านเรียนแล้วก็ต้องติดนี่เป็นธรรมดา นะฮะติดมากก็เป็นความผิดติดพอสมควรแก่ ปกติธรรมดาของปุถุชนก็ ไม่ว่ากัน ทีนี้คนที่ได้ฌานเหมือนกันตัณหามันก็ตามตุรุตุกังขึ้นไปเรื่อย พอไปได้ฌานเขาก็ติด เอาอย่างเราเนี่ยไม่ต้องอื่นไกลหรอก ถึงจะไปทำวิปัสสนาทำสมาธิพอทำพอสัมผัสแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการตื่นเต้นติดใจ กันทุกคนนะครับ เราก็ต้องคอยแก้คอย คอยปลดมันอยู่เรื่อยๆ ไม่ให้เราไปจม ดักดานอยู่กับที่ตรงนั้น คือตรงนี้มันก็แปลก ทางศาสนาเนี่ยเขามีคำสรรเสริญบุคคล ที่เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นตาทีผู้มั่นคง แล้วก็ มีคำตำหนิของพระพุทธเจ้าท่านท่านไม่เรียกดักดานแต่มันตรงกับดักดานของเรา คือพอบางคนเนี่ยใครไปอยู่อย่างนั้นแล้วถือว่าดักดาน อ่ะทำไมไปพูดพระอรหันต์เรียกตาทีผู้มั่นคง อ่าเดี๋ยวก็จะมาว่าท่านอยู่อยู่ที่ที่ คลองเตยเนี่ยไปสอนเด็กสลัมมากี่ปีแล้วครับ หลายปีนะ สิบกว่าปีแล้วเนี่ย ท่านผมก็เคยไปดูกิจกรรมท่านที่ทำมาก็ดีทำบุญทำกุศลกันท่านก็ดี สนับสนุนทางนี้ ก็ก็อยู่มานานเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง ดักดานหรือไม่ดักดาน มันมันแยกพูดได้หลายมุมแต่ว่าในมุมหนึ่งที่ สำหรับผู้ที่ตั้งเป้าหมายที่จะไปถึงนิพพานเนี่ยนะฮะ ถ้าก้าวไปโดยลำดับแล้วไปติดแช่อยู่ที่ใดที่หนึ่งเรียกว่าดักดาน เช่นว่าเมื่อบวชเข้ามาเกิดลาภสักการะและสำคัญว่าเป็นที่หมายปลายทางเป็นแก่นเป็นสารเป็น ที่สุดของพรหมจรรย์ดักดาน รักษาศีลศีลมั่นคงแล้วก็จมแช่เห็นเป็นที่หมายพรหมจรรย์ดักดาน แต่เมื่อเข้าไปถึง วิมุตติ อันไม่กำเริบคือเป็นพระอรหันต์จึงจะเรียกว่ามั่นคง ไม่ดักดานนี่กล่าวในแง่ของ การก้าวขึ้นไปโดยลำดับ ทีนี้เมื่อกล่าวในแง่ของสภาวะจิตที่ที่ผมถามท่านเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวจะไม่พูดแล้วเดี๋ยวจะมานึกว่าผมไปว่าท่านว่าท่านดักดาน เหมือนกันผมก็ดักดานโดยผมก็อยู่สอนมาธรรมะมายี่สิบกว่าปี ก็ไม่เห็นไปไหนสักที อาจารย์ลวีก็ดักดานเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการมาตั้งนานไอ้ดักหรือไม่ดักในแง่ของสภาวะจิตเนี่ย จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ คนคนหนึ่ง มั่นคงในความดีถือว่าเป็นผู้มั่นคง มีสาตัตตจริยาประพฤติอย่างมั่นคง อีกคนหนึ่ง ทำมั่นคงเหมือนกัน แต่กลายเป็นผิดไปครับ ถือว่าเป็นผู้ติดเป็นผู้ยึดถือเป็นผู้ หมักหมมจนแก้อยู่แค่นั้น คือถ้าคนไหน แล้วกระทำด้วยกุศลจิต แล้วก็อยู่ทำอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย เป็นสิ่งดี เขาไม่ได้ทำด้วยความติด แต่ทำด้วยเหตุผลทางกุศลจิต เพราะฉะนั้นคนอย่างนี้มีทางที่จะขยับไปเยื่อนเลื่อนแม้เลื่อนไปแล้วก็ยังอาจจะมาทำกิจนั้นอีก อย่างเช่นสังฆราชท่านเป็นสังฆราชท่านเคยช่วยอนุเคราะห์ใครท่านก็ยังช่วยยังยังอนุเคราะห์ อย่างองค์ก่อนก็เหมือนกัน ท่านเคยไปช่วยหลวงท่านตั้งช่วยตั้งแต่เป็นพระ เจ้าคุณธรรมดามาจนเป็นสังฆราชท่านเสด็จไปโรงเรียนนั้นทุกปี อนุเคราะห์ทุกปี สังฆราชวัด ราชบพิตรเนี่ยนะ อย่างนี้นะท่านไม่ได้ไปติดติดอะไรเลยครับ ถ้าเอาความติดมาใช้กับคนเหล่านี้ถ้าเขาไปสูงทีก็ไม่เอาอะไรต่ำๆนะก็ไม่เอาแล้ว เขามีทางที่จะได้ประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า ทีนี้ถ้าเป็นคนดักดานเนี่ยก็คือว่า มันติดอยู่ที่นั่นเลย ติดอยู่ด้วยอำนาจของตัณหา ในสิ่งนั้นแม้จะเป็นสิ่งถูก เกิดพอปราลภว่าเอ๊ะเราปล่อยไม่ได้ ตำแหน่งนี้เราสลัดไม่ได้ การอันนี้เราทิ้งไม่ได้ ทิ้งแล้วมันรู้สึกว่าเสีย เสียอะไรนะเสียสิ่งได้ในใจนะ อย่างนั้นนะเรียกว่าดักดาน นั้นถ้า เราปรารภการอันใดแม้เป็นการดีแต่ด้วย ความรู้สึกหน่วงเหนี่ยวของกิเลสแล้ว ต้องปล่อยครับ ถ้าเป็นเพราะเหตุนี้ไม่ใช่เพราะเหตุอื่นนะต้องปล่อย และถ้าหากว่ายังไม่ปล่อย ไปด้วยเหตุสมควรอื่นเราก็ต้องพลิกความคิดให้มาเป็นกุศล ไม่ใช่ทำเพราะติด มันจะได้ไม่เกิดไอ้แรง กดดัน หรือไม่เกิดโทษ แก่เราผู้กระทำการนั้นอยู่ ซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรามาพูดถึงอย่างกรณีของพระที่ว่าเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งนั้น ทั้งว่าบางท่านเนี่ย นี่พูดถึงสมัยพุทธกาลเข้ามาบวชด้วยความประสงค์ดี ได้เข้าใจ ทิศทางที่มาที่ไปของศาสนา เสร็จแล้วพอมาแล้วมันก็เกิดดักดาน เป็นจุดๆไปนี่พระพุทธเจ้าตรัสเลยครับ มีฮะ บางท่านก็ปลดได้บางท่านก็ปลดได้แค่นี้มาอยู่ตรงนี้บางท่านก็ปลดทะลุไปเลย มีตัวอย่างมากมาย กระทั่งลมหายตายจากไปไปปลดกันได้บนสวรรค์นั่นก็ผมก็เคยเล่าๆให้ฟังบ้าง แต่ว่า ใครจะอยู่นานอยู่ไม่นานเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นภาระของผู้ประพฤติธรรมในทุกๆระดับจะต้องทำก็คือ ให้ยอมรับอย่างหนึ่งว่าความดีอันใดที่เจริญแล้วเนี่ยครับ ตัณหาจะเข้าจับทุกครั้งไปทุกความดีไป แม้แต่วิปัสสนาญาณเนี่ย อันนี้ก็ท่านก็พูดไว้ชัดมัน มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ ขนาดทำทางจิตแล้วนึกว่าไม่มีกิเลสอะไรแล้วเนี่ยคนอื่นมองไม่เห็นว่าเป็นกิเลสแล้วเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้เท่าทันตัวนี้ไม่ปล่อยมันจับเรานานเท่าไหร่ก็แปลว่าดักดานเท่านั้น แล้วพอท่านนานเข้ามันก็พอกมันสนิมกินเหล็ก ทำให้เราเสียหายในคุณธรรมนั้นได้ ในที่สุด นี่เป็นเป็น สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกไว้เป็นอย่างดี แล้วก็ในการทำความดีทุกเรื่องไปครับ จึงต้องปล่อยปล่อยปล่อยเพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นว่าไอ้กิเลสเนี่ยทำให้ดักดานแหละนะฮะ ทำให้เสียจุดมุ่งหมายใครถูกกิเลสจับนานจับหนาก็ดานดักดานมาก จับเดี๋ยวเดียวก็ดักนานน้อย อย่างวันนี้อธิบายที่เกษตรเรื่อง มันก็เข้ากันตรงนี้แต่นี่มันถึงจุดหลุด คือที่เรียกว่า ทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทา แล้วก็เรียกว่าทันธาภิญญากับขิปปาภิญญา ก็คือว่าบางคนนั้น บรรลุลำบาก ปฏิบัติลำบาก เรียกว่า ทุกขาปฏิปทา บางคนปฏิบัติสะดวก เรียกว่าสุขาปฏิปทา แล้วก็บรรลุเร็ว เรียกว่าขิป ปาภิญญา ตรัสรู้เร็ว ทันธาภิญญาเรียกว่าตรัสรู้ช้ามันก็ซอยออกเป็นเป็นสี่ นี่ก็อธิบายว่าที่เรียกว่าทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทาคืออะไร คือคนบางคนนั้นพอไปถึงจุดจะหลุดแล้วเนี่ยสังขารุเปกขาญาณ กิเลสมันตามจับอย่านึกว่ามันหายไปนานแล้ว มันเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนหน้ามา เราไม่ดีจริงแล้วก็ไม่รู้เราก็เป็นกิเลส มันก็จะไปทำให้เราคนนั้นเนี่ยละได้ยาก หรือละได้ง่าย เช่นว่าพอไปเกิดกิเลสขึ้น ยินดีในฌานยินดีในญาณที่เราได้ หรือยินดีในอะไรในบรรยากาศนั้น บางคนนั้นกำหนดสามครั้งกิเลส ไม่ยอม ไม่หลุด ต้องกำหนดมากบางคนกำหนดครั้งสองครั้งชนะกิเลสได้ อันใครที่เอาชนะกิเลส ตรงหัวเลี้ยวหัวต่อ ได้ยาก ได้ลำบาก ชื่อว่าเป็นทุกขาปฏิปทา ใครกำหนดได้รู้สึกว่ามันง่ายก็เป็น สุขาปฏิปทา พอหลุดไปก็บรรลุมรรคผลเลย ทีนี้บางคนเนี่ยพอกำหนดกิเลสชนะแล้ว ไอ้ช่วงต่อระหว่าง สังขารุเปกขาญาณกับมรรคญาณ มันไม่ แล่นทันทีคือมันเสียเวลา มันมีเวลามาขวางนานก็เรียกว่า ข่มกิเลสได้ง่ายแต่เสียเวลา ในการบรรลุในช้า บางคนก็ข่มกิเลสได้ยาก แต่พอข่มได้แล้วบรรลุเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อธิบายย้อนไปหาเหตุปัจจัยแต่ละคนได้ ทุกกรณีไป แต่ว่าผมก็จะชี้ให้เห็นจากตรงนี้ว่านี่นะครับคือว่า อย่าว่าแต่ฌานที่ท่านพูดถึงที่ท่านสอนด้วยความห่วงใย พระภิกษุทั้งหลาย ว่าที่สอนนี่ไม่ได้แปลว่าดีเป็นของดี เป็นของที่ต้องแก้ไขฌานเป็นของดีแต่ตัณหาในฌานเป็นของไม่ดี วิปัสสนาญาณเป็นของดีตัณหาในวิปัสสนาญาณเป็นของไม่ดี ต้องแก้ต้องปลด จึงจะเป็นผู้ที่บรรลุได้ นะนั้น ถ้าในชั้นเราเนี่ยเราก็ ก็เข้าใจเลยครับว่า วิปัสสนาจารย์บางท่าน ท่าน อย่างที่พม่าวิปัสสนาจารย์องค์หนึ่งท่านบอกว่า ท่านลำดับไอ้เรื่อง การบริหารตัวเองในการทำกรรมฐาน แต่มีอยู่ข้อหนึ่งท่านบอกว่า เป็นภาระต้อง ต้องแก้ไปตลอด แล้วก็พวกที่ทำลึกลงไปแล้วเนี่ย ถือว่าใครที่ ควบคุมตัวนี้ได้ดีที่สุดคนนั้นเก่งมาก ท่านใช้คำเรียกแทนกิเลสทั้งหลายว่าเป็น ความคิดฟุ้งซ่านอุทธัจจะ อุทธัจจะเนี่ยในโลภะในอะไรมันมีทั้งนั้นโทสะก็มีในโมหะก็มี เออนี่เราเห็นจริงเลยครับว่าโอ้ เราเนี่ย ถ้าคนไม่เคยทำทำใหม่ๆ ก็นึกว่าพอไปลงมือทำแล้ว อุทธัจจะอยู่กับเราโอ้เจ็ดวันหาย ครึ่งเดือนหายเดือนหายที่แท้ไม่ใช่งั้นนะครับ มันจะละเอียดลงไปเรื่อยไอ้ความเคลื่อนไหวของไอ้ตัวนี้นะ ละเอียดลงไปเรื่อยลงไปซึ่งไอ้ในชั้นลึกเนี่ยเบื้องต้นเราคิดว่าเป็นของดีนักหนาเนี่ยนะครับ เป็นของไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมาถึงตรงนี้เราเห็นว่าโอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องตาม แก้ตามควบคุมตลอด ท่านจึงให้คะแนนว่า อื่นๆนะเป็นของให้คะแนน ลดหลั่นกันขึ้นลงไปลงไปลงไป แต่ใครที่ควบคุมตัวนี้ได้ ดี ท่านให้คะแนนมากที่สุด นับถือมากที่สุดยกย่องว่าเก่งมากที่สุด แล้วเราก็รู้โอเห็นชัดเลยว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องจบ อย่าไปหวังว่าจะเลิกคิดโน่นคิดนี่เกิดนิวรณ์อย่าไปหวังครับ ให้หวังแต่เพียงว่า ไอ้หยาบหายไปใหม่มาให้เราแก้ต่อ มันมีจุดหมดเหมือนกันแต่ถ้าถึงจุดหมดแล้วจุดบรรลุแล้วมันถึงจะจะได้ชื่อว่าหมดจริงๆก็เข้ามรรคญาณเข้า มรรควิถีอะไรกันไป แต่อย่างเราๆเนี่ยอย่าเพิ่งพูดถึงตรงนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนภิกษุในเรื่องของการเข้าฌานเป็นบาท แล้วก็ตรัสถึง กิเลสที่เกิดขึ้นกับฌาน เป็นสิ่งที่จะต้องดูแลแก้ไข ถ้าเราได้ฌานที่หนึ่งแล้วเกิดความรักใคร่ผูกพันอยู่กับฌานมันก็ได้ฌานที่สองไม่ได้ ได้ฌานที่สองแล้วก็มีอย่างนี้ฮะ พอได้ฌานทุกอย่างหมดแล้วก็จะเอาเอาไปทำเป็นบาตต่อวิปัสสนาต่อไปก็แก้ปัญหากิเลสอื่นๆลึกเข้าไปเข้าไปโดยลำดับ ก็เป็นอันว่า พระพุทธพจน์ที่ทรงตรัสตรงนี้ มีความ ที่อธิบายอย่างที่ได้กล่าวมา โดยตำรอดของการบรรยายนี้ แต่ปรวาทีเองตีความอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นปรวาทีเมื่อได้ยินว่าเรารับว่าใช่ ก็สรุปเข้าข้างตัว ว่าถ้าอย่างนั้นผู้เข้าสมาบัติก็ยินดี ความยินดีรักใคร่ในฌาน ก็มีฌานเป็นอารมณ์นะดิ ก็ คือความจริงไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น นี่ก็เป็นการสรุปเอาเอง ก็เป็นอันว่า เราจบ เรื่องนี้ในการบรรยายครั้งนี้คราวหน้าก็จะเป็นเรื่องฌานเรื่องอื่น ต่อไปอีกดูเหมือนจะเป็นเรื่องของ ฌานวิถี วันนี้พอสมควรแก่เวลานะครับผมขอยุติเท่านี้